ครับผมสวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศครับผมบรรยากาศอยู่ช่วง พิกัดบ้านภูเขาวงครับผมบ้านภูเขาวง ช่วง กลางๆเขื่อนแล้วครับผมช่วงกลางๆเขื่อนระหว่าง หน้าเขื่อนกับอุทยานครับผมกับ ประมาณนี้แหละครับผมกับอาทิตย์กลางไปได้ครับผมเป็นบ้านภูเขาวงครับผมวิถีชีวิตครับผม นี่แหละครับวิถีชีวิต พี่น้องอยู่เฮาอยู่ริม เขื่อนแหละครับผมใส่ชีวิต ขันน้ำมากอะ เร่งรีบสิแหละครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับผมช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นครับผมครับบรรยากาศกำลังเกี่ยวข้าวดอครับผม ขับรถเกี่ยวข้าวดอ นี่เกี่ยวข้าวออกแล้ว วัวครับวัวก็ ถือมาหากินต้นข้าวแล้วครับผมกินหญ้าครับผมบรรยากาศ คือตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับผม จากการสอบถามชาวบ้านที่เพิ่นอยู่บ้านนี่แหละครับผมเพิ่นว่าน้ำมื้อนี้ขึ้นแห้งครับผม บรรยากาศ โอ้พี่น้องเฮาก็หาอยู่หากินนะครับผมยกสะดุ้งครับผม ยกสะดุ้ง โอ้ครับ มีแพสะดุ้งหลายครับผม แพสะดุ้งอย่างหลายครับผม นี่ครับเพิ่น กำลังเกี่ยวข้าวหนีน้ำครับผม ครับผมเบิ่งบรรยากาศแล้วครับ บรรยากาศ มื้อนี้สอบถามเพิ่นเมื่อกี้แล้วครับผมว่าน้ำขึ้นแห้งครับผม น้ำขึ้นแห้ง ปีที่แล้วก็ คือช่วง ได้ลงไปไกลอยู่ครับผมปีที่แล้วได้ลงไปไกลอยู่เพราะว่าน้ำมื้อนี้ปีนี้มีส่งมีน้ำครับ ครับ โอ้ครับ ยกสะดุ้งได้ตักปลาครับ แพสะดุ้ง หลายแพเลยครับผมแพสะดุ้งอย่างหลายแพเลย กำลังตักปลาครับผม เป็นบรรยากาศอยู่ ริมเขื่อนครับผม เขื่อนช่วงบ้านภูเขาวงครับผม ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นเกี่ยวข้าวดอหนีน้ำ เพราะว่าน้ำกำลังขึ้นครับ น้ำกำลังขึ้น คาดว่าก็สิขึ้นเรื่อยๆครับผม เพราะว่าน้ำทางชัยภูมิกำลังลงมา ก็สิขึ้นอีกอยู่ เลยบ่ได้ไปหาปลาบ่เนี่ย <laughs> ปกติ ยกสะดุ้งก็ใส่ด่าง ยกสะดุ้งได้หลายบ่
ก็พอได้อยู่ครับ
ไอ้ น้ำแถวนี้ปลา มันไต่ยามคืนมันสิได้บ่นี่ มันน้ำขึ้นใหม่ๆนี่แหม
บ่ครับ บ่ค่อยได้นะ
บ่ค่อยได้แม่นบ่
มีแต่ใส่ สะดุ้งใส่ อั่น
ใส่ด่างติ
อีหลง
อ๋อใส่อีหลง
ครับผม
แต่ว่าเราหว่านแหก็บ่ได้แม่นบ่นี่
บ่
<laughs> เป็นตาหว่านแหดีแท้ดอก
ครับ
พี่น้องกำลังเกี่ยวข้าวหนีน้ำ ก็พอดีแหละครับผม เอาขึ้นไปตาก คาดว่าก็ขึ้นมาเรื่อยๆ อัน ไร่ข้างล่างนี่มัน แม่นบ่น่ะไร่ข้างล่าง
แม่นครับ
โอ้ตอนนั้นบ่ทันได้พอเกี่ยวซ้ำติ
บ่
โอ้พุ่นครับ พุ่น ให้ข้างล่างครับเขียวๆอยู่พุ่น อันนั้นเป็นข้าวหกติ ข้าวหกครับบ่ทันได้พอเกี่ยว คือสิได้เป็นอาหารปลาล่ะเบิ่งทรง อันนี้ก็พอเกี่ยวก็ยังว่ายังไคครับได้เกี่ยวไปตากไปสีอยู่ ครับเฮ็ด ไร่เฮ็ดนาอยู่ ในเขื่อนก็เป็นซี้แหละครับผมคันฤดูน้ำมาก็ ต้องฟ้าว นำน้ำนะครับน้ำฟ้าน้ำฝน ถ้าเกิดฝนดีครับฝนดีหลากๆจั่งซี้ก็ ต้องเร่งมือนะครับผม ครับเรือลำนั้นก็กำลัง ใส่มองครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีวิวดีแต่ว่าอาจจะร้อนแดดนิดนึง ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ บริเวณเขื่อนนะครับผมน้ำขึ้นก็ฟ้าวเกี่ยวข้าวหนีน้ำครับผม ฟ้าวเกี่ยวข้าวหนีน้ำ เป็นข้าวดอครับดอ ครับพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็ขนครับ เอาเกี่ยวฟ้าวขน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ